รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นำบันทึกหมากของ AI มาฝากทุกท่านกันเช่นเคยครับหมากขาวเป็นฝั่ง AI ครับหมากฝั่งสีแดงเป็นผู้เล่น PlayOK เพื่อเป็นการไม่เสียครับ ไปศึกษาแต้มบุกของ AI ในกระดานนี้พร้อมกันเลยครับทุกคน AI เลือกเปิดเกมด้วยเบี้ยหน้าโคนขึ้นไป มาดูว่าในกระดานนี้แต้มจะจัดแค่ไหนครับ เปิดเป็นเบี้ยคู่ขวา ขึ้นม้าขวาเลยครับสำหรับ AI จะได้เห็นม้าขวา AI หรือเปล่าในกระดานนี้ครับ FC ม้าโยงขวาเยอะซะด้วย ในนักหมากรุกไทยนะครับจังหวะนี้ชัดเจนแล้วครับผมเลือกใช้ม้าขวามาสู้กับ AI AI รับมือด้วย 3 เบี้ย เลือกใช้ม้าขวาเหมือนกันครับ เอาอีกแล้วครับผม ม้าขวาชนม้าขวาในกระดานนี้ จังหวะนี้ครับเลือกแปลกระบวนด้วยเบี้ยคู่ซ้ายขึ้นมา AI รับมือด้วยการกินตัดเลยครับ ทำลายโครงสร้างใช้โคนกินซะด้วย โอ้โห จังหวะนี้ AI จัดการยังไงดี AI บอกใจเย็นครับผม เสริมโครงสร้างให้มั่นคงก่อนครับ เดี๋ยวโคนเข้าใน ปักเลยครับ โชะไปทีหนึ่ง ตั้งหลักใหม่ครับสำหรับโคนแดง AI เสริมโคนไปที่กลางกระดาน ยึด center ไว้เลย AI มาแล้วครับผม แต้มเรือแต้มนี้นี่ ประมาทไปได้ครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เรือร้อยศพของ AI จังหวะนี้เดินเรือมาแต้มนี้ เมียหรือเปล่าเนี่ยจังหวะนี้ เรามาดูกันจะใช้ไม้ไหน เก็บขุนบังตาเรือซะด้วย เอ๊ยยังไงครับเนี่ย AI มาไม้ไหนหรือจะหลบ เดี๋ยวเรามาดูกัน ทิ่มเลยไล่มา แย่งพื้นที่กลางกระดาน ซัดเม็ดก่อนโอ้โหล่อเป้าจริงๆเม็ด AI กิน ช่วงนี้เป็นช่วงชุลมุนครับผม จับตาดูดีๆโคนใจเย็นครับแม่ยืนหลับในอีกแล้ว กิน โอ้โหช่วงนี้ช่วงโบบะโบบะครับ ไม่รู้ใครเป็นใครผม AI จับไปก่อนโอ้โหแต้มนี้ ลายจริงๆอ่ะผูกอยู่ครับผม มาละเรือร้อยศพ กิน เปิดหน้าขุนเลย ต่อไปจังหวะนี้ ไม่สนเลยครับผมจับม้าฟาดลุกไปโอ้โหสวนจังหวะนี้ไปไหนได้บ้างครับเนี่ยอ่ะก็ยังมีที่ให้หลบ ได้อยู่เยอะครับ เลือกหลบมาตาไหนอ่ะเลือกผูกโคนจังหวะนี้ อ่ะถ้าถอยหลังอาจจะไปบังตาเรือใช้งานลำบากอีกตานี้ก็ติดตาเบี้ย มาเลนนี้ก็ เรือกดเอาครับ จังหวะนี้เชื่อว่าผู้เล่นที่มีความชำนาญครับเนี่ยถ้าเราเป็น AI ทำไงดีขุนอยู่ตำแหน่งนี้อ่ะลองวิเคราะห์หมากช็อตนี้ครับ AI ก็มีแต้มอีกแล้วครับผม <laughs> โอ้โห แต้มจุกๆอีกแล้วผู้เล่น PlayOK จังหวะนี้ AI ครับเสริมม้าขโยกขึ้นมา ผู้เล่น PlayOK บอกโอ้ม้าไม่ได้ใช้งานเลยครับผมเอามาใช้งานซะหน่อย โอ้โหเป็นไงจังหวะนี้ ลอยเม็ดเลยครับผมAI ทำไงดีจะกินเม็ดหรือเปล่าเนี่ยเขาให้กินเม็ดจังหวะนี้ AI บอกไม่กินครับผมจังหวะนี้จะไปกินเม็ดได้ไงครับ เอาลุกจนไม่ดีกว่าเหรออ่ะลุกไปทีหนึ่ง ผู้เล่น PK ทำไงครับเนี่ยอ่ะก็ต้องกินครับโคนเป็นตัวขนาดนี้ ไม่กินก็อดใจไม่อยู่ครับน้ำลายมันไหลครับผมกินไปแล้วจังหวะนี้ AI ครับเป็นไงต่อดีครับเนี่ยถ้าเราไปหมากสีขาว แน่นอนว่า AI ก็จับม้าฟาดลุกไปจังหวะนี้ขุน วิเคราะห์ตาเดินครับ ติด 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 ไปได้ตานี้ตาเดียวเท่านั้นครับผม ม้านี่ป้องกันยากจริงๆครับเพราะว่าโจมตีมาทางอากาศครับผมลอยฟ้ามาเลยอารมณ์มาตานี้ แล้วก็เผด็จศึกด้วย ม้าผมแต้มนี้ ฟาดรุกจนเข้าไปณตำแหน่งนี้ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับผม ติดตาเบี้ย ติดตาม้า ติดตาเรือ ติดตาม้า โอ้โห รุกจนด้วยเรือนี่ยังสามารถใช้ตัวป้องกันได้ แต่รุกจนด้วยม้านี่โอ้โห มาทางอากาศครับทุกคน น่ากลัวจริงๆครับ ม้าในกีฬาหมากรุกไทยนี่ถ้าอยู่ในมือเซียนหรือสุดยอดเซียนนี่ต้องบอกว่าเหมือนกับพยัคฆ์ติดปีกจริงๆครับผม ก็จะเป็นแนวทางในการศึกษานะครับ ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับ และขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI ครับ ที่เล่นหมากรุกไทยในกระดานนี้ แล้วก็สร้างสรรค์สุดยอดบันทึกหมากไว้ประดับวงการหมากรุกไทย เชื่อว่าเยาวชนที่เริ่มสนใจในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านที่เข้ามาศึกษาเนี่ยจะได้ประโยชน์จากบันทึกหมากของทั้งสองท่านอย่างแน่นอนนะครับ และกลับมาติดตามรับชมแต้มบุกของ AI ได้อีกใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ